เปิดสีหน้า มาริโอ เมาเรอร์ หลังชาวเน็ตทักตัวจริงไม่เห็นเหมือนที่เป็นข่าว หรือยกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักนักแสดงสุดฮอตอย่างสาว จันจิจันจิรา และพระเอกสุดหล่อ มาริโอ เมาเรอร์ ที่คบหาดูใจ กันเป็นระยะเวลานานหลายปี แม้จะไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เห็นรูปคู่เผยถึงโมเมนต์หวานๆก่อนหน้านี้ในงานครบรอบ ห้าสิบสาม ปีช่องสาม Beloved Festival ห้าสิบสาม ปีดีต่อใจ แม้อากาศจะร้อนแค่ไหน แต่ทุกคนก็พร้อมใจกันมากันทุกปี และปีนี้ก็ อลังการไม่แพ้ปีไหนๆ ซึ่งทางหนุ่มมาริโอนั้นได้ลงแข่งฟุตบอลได้อยู่ทีมสีม่วงที่มี เจนนี่ เจนนี่ อัลภาพ เป็นผู้จัดการทีม ซึ่งหลังจากที่ถึงช่วง ท้ายของรายการแข่งทางมาริโอก็ได้เดินมาหาแฟนสาวจันจิที่ได้ยืนรอเชียร์อยู่ข้างขอบสนามบอกสาวจันจิว่าจะถ่าย รูปด้วย ซึ่งได้มีถ่ายภาพคู่ด้วยกันอีกด้วยถือว่าเป็นโมเมนต์น่ารักที่หาดูยากอย่างมากล่าสุดทางชาวโซเชียลรายหนึ่งได้เผยคลิปวิดีโอลงบน TikTok ชื่อแอปอาร์มแคนเทอร์พิคายที่ได้เจอตัวจริงของหนุ่ม มาริโอ พร้อมกับเอ่ยปากพูดออกมาว่าตัวจริงหล่อมากเลย ไม่เห็นเหมือนในข่าวเลยจริงๆงานนี้ทำเอาชาวโซเชียล รายอื่นก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นยืนยันในความหล่อของหนุ่มมาริโอกันจำนวนมากอาทิ ยาย่ายังเขินความหล่อเลยคิดดูอันนี้เขินหรือจะเถียง เป็นพระเอกที่พูดเพราะมากๆจ้ะจ๋าดาราสาวสาวใน วงการคอนเฟิร์มความหล่อ คิดดูหล่อจริง ตัวจริงเดินมานึกว่าเทพลงมาจากสวรรค์ หล่อขนาดนั้นเลย เคยเจอครั้งหนึ่งไปงานห้างเจน เราเคยนั่งเครื่องใกล้กันแค่ผู้จัดการนั่งขั้นกลาง บอกตรงๆหลับยังหล่อ ออร่ามาเต็ม ชอบเขามาก เป็นต้น